อยู่ให้เป็นเย็ยนได้พอรอให้ได้เรื่องนี้สำคัญนะครับอยู่ให้เป็นคืออะไรฮะเราเนี่ยไม่จําเป็นที่จะต้องพูดในสิ่งที่คิดทั้งหมดคิดทุกสิ่งที่พูดแต่ไม่ได้พูดทุกสิ่งที่คิด บางทีบางจังหวะในการที่จะทํางานหรือว่าเรียนรู้หรือว่าอยู่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่จําเป็นที่ต้องแบบพูดออกไปให้มันแบบตรงๆทุกอย่างหรือว่าแบบเปิดหน้าชนอะไรทุกอย่างเราต้องมีจังหวะที่จะสวนเต็มเ็มอาจจะยกตัวยอย่างการต่อยมวยก็ได้ทําไมเขาไม่ใส่เต็มทําไมเขาไม่ต่อยต่อยๆ่อยต่อยแห้ตายไปเลยใช่ไหมบางทีเขาจะมีจังหวะการพักหายใจการหลบ การแยบเบาการนู่นนี่นสิ่งที่ผมจะลองจะสื่อคือมันต้องมีจังหวะเรายอมถอยเพื่อที่จะสู้เคยได้ยินไหมย่อเพื่อกระโดดให้มันสูงขึ้นอันนี้คือการยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอยู่ให้เป็นนะครับบางทีเราอาจจะต้องแกล้งโง่ซะบ้างทาเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวซะบ้างเพื่อรับรู้ในส่วนของอีกฝ่ายหนึ่งว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดยังไงไม่จําเป็นที่ต้องบอกว่าโอ้ยฉันเก่งอย่างนั้นฉันฉลาดอย่างนั้นฉันรู้อย่างนั้นฉันรู้อย่างนี้บางทีมันเป็นการเปิดเผยอันนี้ในมุมธุรกิจเลยนะมันให อีกท่านอีกคนหนึ่งเนี่ยทราบว่าเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรรู้อะไรอบ้างดังนั้นเนี่ยไม่รู้ก็ได้รู้แต่ไม่พูดก็ได้รู้แล้วไม่จะเป็นต้องพูดก็ไม่มีใครว่าอะไรนืกอออกไหมอย่างที่ผมบอกอยู่ให้เป็นเย็นให้พอเย็นก็คือใจเย็นเย็นเย็นเข้าไว้ไม่ต้องร้อนตามใครร้อนมาไม่ต้องร้อนตามเอาเย็นเข้าสู้ตัวไหมรอให้ได้ก็คือมีจังหวะควรรอนะครับไม่ใช่ว่าจะโอ้ใสยย่ยางเดียวมาผู้ใส่เต็มใส่เต็มใส่เต็ม จังหวะไหนควรใส่เหมือนการขับรถอะเวลาทางตรงคุณใส่เต็มข้อแต่ว่าเวลาเจอโค้งเจออยูเทิร์นคุณต้องชะลอนี่คือเรื่องปกติถ้าคุณไม่ชะลอก่อนเข้าโค้งคุณก็ชนไม่ชะลอก่อนอยูเทิร์นคุณก็ชนดังนั้นเนี่ยชีวิตนี้มันก็เหมือนการขับรถ จังหวะไหนควรใส่จังหวะไหนควรรอจังหวะไหนควรเบาดังนี้นเนี่ยเราต้องมีจังหวะไม่ใช่ว่าโอ้โหชีวิตนี้กูสู้เต็มที่กูใส่เต็มข้อกูไม่สนหน้าอินหน้าพรมแบบเนี้ยมันก็ได้แต่ระยะยาวมันไม่รอดนั่นเองเนอะนึกอนะอกไหม